สวัสดีครับน้องกา
สวัสดีค่ะ
ย <laughs> เบบี้เกนอยากมีส่วนร่วมด้วยสวัสดีครับ
ค่ะ
มีข่าวดีมาบอกทุกคน เทอมนี้เนี่ย
เกรด
เรียนออนไลน์ทั้งเทอมน้องกายก็ได้เกรด
4
โอ้โห มาดีใจมากเลยนะ
4.00 ทำไมไม่
และเนื่องในโอกาสที่แบบว่าเป็นเด็กดีตั้งใจเรียนนะแล้วยังคงได้ 4.00 เหมือนเดิมมาม่าป๊าป๊ามีรางวัลให้นะคะ ตอนนี้เราอยู่บนรถกำลังจะพาน้องกายไปส่งที่สะพานเหล็กนะคะ
สะพานเหล็ก
อันนี้เป็นเงินรางวัล 1,000 บาทให้ไปช้อปปิ้งอะไรก็ได้ เอ๊ะเดี๋ยว ขอบคุณครับหรือยังครับขอบคุณครับอ่ะนะ
ขอบคุณค่ะ
ซึ่งแม่แอนไปส่งเฉยๆนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวจะมอบหมายหน้าที่ให้พี่ไอซ์เป็นคนพาน้องกายเดินเลือกของเล่นนะคะ ก็เดี๋ยวจะส่งมอบหน้าที่ตรงนี้เนาะโอเคไหม
อืม
เออแล้วเดิน
โอเคครับ
โอเคค่ะ หน้าบานเลย หลั่นล้าหลั่นล้าใช่นะ <laughs> ไป
นั่นไงพี่ไอ
ขอร้องอย่าเอาปืนมานะ
หนูไม่เอาปืนแล้ว เข็ดแล้ว
ไป
สวัสดีครับพี่ไอ
สวัสดีครับพี่แอน
เอ๊ฝากน้องด้วยนะ
ผมจะไปพาลูกพี่เสียคู่จากคนพี่ไปเลยครับพี่
<laughs> โอเค โอเค
ตอนนี้คือยังไม่รู้เลยว่าอยากซื้ออะไร เด็กๆอะ
พี่คิดดูว่าวันนี้พี่จำมาดูนี่ไงพี่ได้แว่นตาละ พี่อยู่อยากซื้อแว่นตายี่ห้อนี้อยู่ซึ่งไม่เกี่ยวอะไรกับของเล่นเลย อันนี้ ครับ
เดี๋ยวแถมกระสุนเพิ่มให้
ครับ
เกิดมาก็ได้เลย
เฮ้ยคอนเทนต์มันจะตัดจบเร็วไปเปล่ากาย
เอ้าก็เดี๋ยวหนูเดินตามพี่ไอ
ที่เหลือนี่คือจะ follow พี่อย่างเดียวเลยใช่ไหม
ใช่
นี่วันนี้คือวันนี้จะมาซื้อของให้เราหรือว่ามาดูให้พี่
เออ ซื้อไปซื้อมาเดี๋ยวก็ได้
โอเคครับ กายทำไมรู้สึกเราได้ไวมากเลยอ่ะ
อืม
พี่ยังไม่ได้เลย
ใช่
เดี๋ยวไปข้างบนได้ไปข้างบนกันเปล่าพี่อยากไปดูโมเดลไม่ใช่อะไร
ไป ไปกัน
กาย เมื่อกี้กายเกิดอะไรขึ้นกายเลยปั๊บผ่านปั๊บเจออะไรเล่าให้ฟังดิเมื่อกี้
เจอปืน sniper นี้มา
เปิด
เนิร์ด
คือตอนแรกอ่ะพี่ก็แบบกายน่าจะอีกสักพักหนึ่งกว่าจะได้ของปั๊บเดินไป10 นาทีได้ละ คอนเทนต์จะตัดจบตรงไหนดีวะเนี่ยตอนนี้ เดี๋ยวเราไปนี่กันดีกว่า
ไปไหน
ไปดูข้างบนกันพี่อยากได้โมเดล
จะเจออะไรไหมจอมโจรคิดหรือว่า
จะได้อีบุยหรือเขาจะคิดก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากัน กายรู้จักเครื่องเล่นนี้ไหมกาย
เยสอง
กายทันเปล่ากาย
ที่บ้านอาม่ามี
คือพี่อ่ะเครื่องเล่นเครื่องนี้คือสมัยพี่เด็กๆเลยอ่ะ
อืม
เพทูมีที่บ้านไหมเพทูรู้สึกเหมือนจะไม่มีมั้ง เคยเล่นบ้านเพื่อนแต่ว่าที่บ้านมีเพวันอยู่
เพหนึ่ง มันจะสภาพเป็นยังไง อยากรู้จริง
ให้ขึ้นรูปบิงนี่ไงเพวันจะสภาพประมาณนี้แล้วกายก็ไม่นึกภาพไม่ออก
ใช่ไม่รู้เลย
มันจะเป็นแผ่นเครื่องเทาๆอ่ะแล้วก็จะเป็น
เครื่องเทาๆเครื่องเทาๆขาวๆโอเค
ขาวๆหน่อยอ่ะ ไปขึ้นรูปบิง สงสารคนตัดจริงๆโอเค
เราเดินไปดีกว่า แบบนี้เหรอ
ไหน
เนี่ยเหรอ
ใช่สภาพคล้ายๆอย่างนี้แต่ว่าอันนี้มันไม่ใช่นี่ไงเพวันนี่สภาพเครื่องเพวันอย่างนี้
โอ้โห
นี่คือเพวันเนี่ยมีอยู่ที่บ้านพี่อันหนึ่ง นี่อันนี้ข้างในอะโอเล่
ข้างใน อืม
ข้างหน้าแกรี่เนวิล
อ่า
ข้างๆเป็นพอสโค เป็นนักเตะทีมในตำนานครับ
โอเคแมนยูไปเราไป
เดี๋ยวไปดูร้านอื่นต่อ
ปีกาปีกาปีกาจู
คุณไม่มีสิทธิ์แล้วตอนนี้คือคุณเสียตังค์ไปแล้ว
ใช่
จบแล้วคุณอะของคุณอะ
เหล็ก500ซึ่งเอาไปเลี้ยงน้ำเลี้ยงข้าวไก่
เลี้ยงพี่ไอ้เย้ มีคนเลี้ยงข้าวพี่จริงเหรอ
เออไม่รู้ว่าจะเลี้ยงได้ป่ะนะ
เดี๋ยวพี่ดูของพี่ก่อนแป๊บนึง
พี่ไอ้ไปอยู่อะไรตรงนั้น
เออใช่พี่ไปยืนอยู่พี่ไม่ใช่คิงคอง โอ้ เนี่ยแซวพี่เยอะๆเดี๋ยวพี่ยึดปืนเลย
อ้าวอืม
กายซื้อ Bearbrick ให้พี่หน่อยได้ป่ะกาย
อืม
ซื้อ Bearbrick ให้พี่หน่อยได้ป่ะ
คือหนูไม่รู้ว่าอันละกี่บาท
โอ้ถ้าเกิดของแท้เป็นหลายพันเลยนะ มีตั้งแต่หลายพันยันหลายหมื่นเลยนะ Bearbrick อะ
ตอนนี้น่าจะของปลอม
ไม่แน่ใจอะส่วนใหญ่สะพานเหล็กของปลอมก็มีของแท้ก็มีนะแต่พี่ว่าไม่น่าจะใช่ปลอมมั้งไม่รู้อะ แต่ร้านนี้ดูมีแต่โมเดลแท้ๆนะก็เลยคิดว่าไม่น่าจะใช่ของปลอม
โอเคเราไป
กายซื้อไม่ซื้อพี่กับ Bearbrick อะ
ฮะ
ไม่ซื้อ Bearbrick ให้พี่เหรอ
ไม่ เออนั่นไง
ไหนวะ ไหนไหม อ๋อเดี๋ยวพี่จะซื้อโมเดล พี่ซื้อโมเดลพี่ไม่ได้ซื้อเกม
ไม่ได้ซื้อเกม
เออแต่จริงๆกายมีสวิตช์อยู่ที่บ้านนี่พี่ขอได้ป่ะ Nintendo Switch อะ
เออไม่
โมโหน้ำใจไม่เคยมีคนอย่างนี้นี่พูดยากจริงๆ
เขาบอกว่าราคาเนี่ย1,200
เฮ้ยตัวนี้เลยพี่อะไรตัวนี้อีบุยอีบุย
ใช่นี่ดูให้ชัด ดูให้ชัด ดูหน้า
เดี๋ยวไปซูมให้ชัดให้ซูมให้ชัดชัด
พอ
ชัดไปเหรอ
เออชัดไปแล้ว
เฮ้ยพี่ได้อีบุยแล้วพี่ได้เอาไปวางโต๊ะทำงานแล้ว
อีกทีนึงมันจะชัดดาวเลย
คือห้ามบอกราคาแม่พี่นะว่าอีบุยราคาเท่าไหร่
ทำไม
เดี๋ยวแม่ตีซื้อของราคาแพง
โอเค ได้ EV มาแล้วนะครับ
ได้อีวุยมาแล้วที่ร้านโซซุมดูนี่ได้อีวุยมาแล้วโอ้โหถ่ายไม่เห็นอีวุยเลยเว้ย
เห็น
ได้อีวุยมา ได้อีวุยมาแล้วนี่แล้วก็ที่ร้านนี่เขาให้นี้มาด้วยเป็น
ไหม อะไรไม่รู้เขาบอกว่าให้ต่อดู
ให้ไปต่อ ซึ่งพี่ไม่เคยไม่ได้ต่อโมเดลเท่าไหร่ เดี๋ยวไปต่อด้วยกันไหมกาย
คือ เออคืออะไรเนี่ย
มันเป็นเหมือนเป็นหุ่นเป็นกันดั้มใช่
กันดั้มนี่นะ
แต่ว่าเดี๋ยวถ้าเกิดมีโอกาสไปต่อกายที่บ้านโอเคป่ะ
อืม
โอเคเลยนะ
นู่น
นี่
เดี๋ยวเราเอาไปตั้งไว้ห้องเจ
เอาไปตั้งไว้ห้องเจ
แต่ประเด็นตอนนี้คือ
คือ
เงินเหลือ500
เงินเหลือ500นี่ไง500คิดหรือว่าไม่ใช่
ไป เดินต่อ เรามีนี่ เดเกีย โด ที่อยู่โปรตุเกส โดที่อยู่แมนยู นี่ใครลูนี่
ลูนี่
นี่สมอลลิงฮะ
น่าจะสมอลลิง
ตอนนี้คือ
พี่เบค
บิ๊กแฮม นี่ เรามีฟาบินโย
ฟาบินโยใช่เหรอ
ใช่ไอหัวละล้านเนี่ย
เออใช่มาลิเวอร์พูล ใช่ใช่
แล้วก็นี่ไงเฟอร์มิโน
ฟิมิโน
เฮนเดอร์สัน
เฮนโด
เฮนเดอร์ตอนนี้ใครเนี่ยเมสซี่อยู่แมนยู
เมส เดี๋ยวมันใช่เหรอ
อ๋อเหรอไม่ใช่เหรอ
แล้วก็อะไรอีก
มีปอปักบา บูโน่ คาวานี่ แม่ที่เหลือไม่รู้ละใคร
ที่เหลือมีแม็กไกว
มาซิยาว มีไหม
นี่ไง ข้างซ้ายอ่ะมาซิยาวข้างขวาแรดฟอร์ดข้างแม็กไกว
แล้วข้างบนตรงกลาง
ข้างบนตรงกลางนั่นไงแรดฟอร์ดแล้วก็
มาคัตแรดฟอร์ด
ด้านซ้ายเป็นคนมาตา
เฮ้ยมีกินวูด้วยฮะ
ในกินวูด
ไอ ระหว่าง ข้างๆมาเซียว
ไหนกินวูดพี่ยังไม่เห็นเลย
ข้างๆมาเซียวอ่ะ
ไหนวะ
ใช่กินวูดป่ะ
ไหนวะไม่ใช่
อ๋อเหรอ
ไม่รู้มันคือกินแรดฟอร์ด
แรดฟอร์ด ตอนตัวขาว
หรือว่ามันคือกินวูดนะ น่าจะกินวูดแหละ
ไปกันเราอู้กับตรงนี้มานานมาก
ทำไมเรากายรู้ดีกว่าทีมตัวเองอะกาย
ฮะ
ทีมตัวเองนี่ไม่รู้
ก็มันมีน้อยมาก
กายพี่ถามกายคำนึงย้ายทีมเชียร์ไหมมาเชียร์แมนยู
ไม่
เป็นไร
ทำไมพวกโมเดลพวกนี้ทำไมมันใหญ่จัง
มันมีหลายไซส์ไงแบบไซส์ตั้งตู้อย่างเงี้ย กายขอป๊าป๊าดีกว่าของงบเพิ่มอีก 40,000 นะ
ไม่ป๊าไม่ให้แน่ๆ
<laughs>
ตรงนี้ก็มีนะ
โอเค วันนี้เราเดินเหนื่อยไหม
แบกไอ้นะเหนื่อยเลย เดี๋ยวเราไปกินหาของกินที่สามย่านมิตรทาวน์
เราจะลักพาตัวกายไปที่สามย่านมิตรทาวน์กัน
ฮะต้องลักพาตัวด้วยเหรอ
ลักพาตัว จะมารู้
วิ่งแล้ว วันนี้เรามาถึงสามย่านมิตรทาวน์
After You กันนี่กายยกจานดิ ยกจานนี่ บิงซูนี่กินกัน นี่สิ นี่อ่ะ ของกายยาวมากกายขยับมาหน่อยเดี๋ยวตกเฟรม
ใช่
นี่ ปืนของกายยาวมาก ส่วนพี่ได้นี่มาเป็นอะไร
เป็นโมเดล
ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่า
กับเขาแถมกันดั้มมาด้วย
ตอนแรกอ่ะพี่คิดว่าเขาก็แถมโมเดลอันนี้มาให้อันนึงเขาบอกว่าอยากรู้ไม่เป็นอะไร น้องไปต่อเองนะน้อง
ได้ปืนมาอีกแล้ว
ใช่
ปืนที่บ้านมีกี่กระบอกละ sniper เนี่ยนี้
พี่ได้ดูของเล่นผม
อะไร
โมเดล
โมเดล
โมเดลอะไรเนี่ยฮะ
โมเดลอีวี
อีวุย
ครับ
ไอ้นี่โตแล้วเหมือนกันนะ
กันดั้ม
เฮ้ยคนเรามันไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เราก็เป็นเด็กได้เสมอ
โอเคขอบคุณพี่ไอซ์ด้วยนะวันนี้ดูแลกายนะอ่ะโอเคบ๊ายบายค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปของเรา
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe และกดกระดิ่งนะคะ เพื่อรับชมคลิปต่อๆไปของเราด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย